ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช จัดตั้งขึ้นตามแนวนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเน้นการสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เป็นศูนย์บริการร่วมในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และพี่น้องเกษตรกรให้สามารถขอรับบริการของทุกหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ติดต่อสอบถามขอทราบข้อมูลข่าวสาร และรับเรื่องร้องเรียนคลายทุกข์ให้แก่พี่น้องเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มีคำสั่งที่ 799/2566 แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารนโยบาย สร้างวิธีทำงานสู่การปฏิบัติ โครงการศูนย์บริการประชาชนภาคการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้น โดยมีการบูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทุกภาคส่วน เพื่อทำหน้าที่แปลงนโยบาย สร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ เพื่อให้การจัดตั้งและบริหารงานศูนย์บริการประชาชน ภาคการเกษตรของกระทรวงให้ประสบผลสำเร็จ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้จัดตั้งขึ้นทั่วประเทศ มีภารกิจหลักเป็นศูนย์รวมงานบริการของทุกภาคส่วนราชการในสังกัด เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรและประชาชน ได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โปร่งใส เป็นธรรม และมีความสุข โดยมีเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ 1. เพิ่มการเข้าถึงบริการด้านเกษตรที่มีคุณภาพมาตรฐาน 2. ปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าเกษตร 3. การสร้างรายได้เพิ่ม 4. เพิ่มโอกาสทางการตลาดด้วยนวัตกรรม 5. เข้าถึงแหล่งทุน 6. การถ่ายทอดเทคโนโลยีสมัยใหม่ งานบริการของศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชในระยะที่ 1 เปิดให้บริการ 6 งานสำคัญ ประกอบด้วย งานบริการขอรับการช่วยเหลือสนับสนุน เช่น การทำฝนหลวง การจัดให้มีแหล่งน้ำทำการเกษตร การเข้าถึงที่ดินทำกินเพื่อการเกษตร การขอรับสิทธิกรณีประสบภัยพิบัติทางการเกษตร การฟื้นฟูอาชีพและพัฒนาอาชีพ ด้านหนี้สิน เป็นต้น งานบริการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ด้านการเกษตร งานบริการรับคำร้อง ส่งต่อ งานอนุญาต อนุมัติ งานบริการจดทะเบียน จดแจ้ง เกษตรกร สถาบันเกษตรกร งานบริการข้อมูลข่าวสาร และให้คำปรึกษาปัญหาการผลิตการตลาดสินค้าเกษตร งานบริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ดิน น้ำ โรค แมลง ศัตรูพืช การเข้ารับบริการของประชาชน โดยช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับศูนย์เกษตรพิรุณราช ประชาชนสามารถดำเนินการได้ง่าย สะดวก และรวดเร็ว สามารถติดต่อได้หลายช่องทางดังนี้ การเข้ารับการบริการด้วยตนเอง 1. ณ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชระดับกระทรวง ที่สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อาทิเช่น กรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง กรมพัฒนาที่ดิน เป็นต้น ทำหน้าที่เป็นศูนย์เครือข่ายระดับกระทรวง 2. ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชระดับจังหวัดที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัด โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัด เช่น สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด และโครงการชลประทานจังหวัด เป็นต้น ทำหน้าที่เป็นศูนย์เครือข่ายระดับจังหวัด 3. ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชระดับอำเภอ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ 882 อำเภอทั่วประเทศ โดยจะรับเรื่องเพื่อประสานศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชระดับอำเภอ หรือระดับจังหวัด เพื่อให้บริการพี่น้องเกษตรกรตามความต้องการต่อไป นอกจากนี้หากพี่น้องประชาชนไม่สามารถเดินทางมาติดต่อได้ด้วยตนเอง ท่านสามารถเข้าถึงการบริการของศูนย์เกษตรพิรุณราชผ่านระบบ e-service ทางเว็บไซต์ www.pirunrat.com ซึ่งจะทำหน้าที่รับลงทะเบียน ส่งต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกรและประชาชนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว และมีระบบในการติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงแจ้งผลการดำเนินงานในเรื่องดังกล่าว ได้รับทราบตามช่องทางติดต่อที่ได้ระบุไว้ โดยขั้นตอนของการลงทะเบียน ใช้ระบบดังกล่าว ประชาชนหรือพี่น้องเกษตรกรผู้มาร้องขอใช้งานบริการจะต้องลงทะเบียน 1. เลขประจำตัวประชาชน 2. ชื่อ นามสกุล และ 3. ความต้องการรับการบริการ และ 4. ช่องทางการติดต่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อประสานการให้บริการดังกล่าว ศูนย์เกษตรพิรุณราชได้วางหลักและแนวทางการปฏิบัติงานไว้ดังนี้ 1. เรื่องที่ดำเนินการแล้วได้ตามประสงค์ของผู้รับบริการทั้งหมด และได้แจ้งให้ผู้รับบริการทราบ 2. เรื่องที่ดำเนินการแล้วได้ตามประสงค์ของผู้รับบริการบางส่วน และได้แจ้งให้ผู้รับบริการรับทราบ 3. เรื่องที่ดำเนินการแล้วแต่ยังไม่ได้ตามประสงค์ของผู้รับบริการ และทำการชี้แจงให้ผู้รับบริการทราบ 4. เรื่องที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และได้ส่งเรื่องให้ส่วนราชการหน่วยงานนั้น เพื่อพิจารณาดำเนินการตามที่เห็นสมควร และแจ้งให้ผู้รับบริการทราบโดยตรง พร้อมทั้งแจ้งผลการพิจารณาดำเนินการให้ผู้รับบริการทราบ ซึ่งทุกเรื่องที่มีการให้บริการทั้งช่องทาง ณ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช ทั้งระดับกระทรวง จังหวัด อำเภอ และช่องทางระบบ e-service จะมีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการตรวจสอบอย่างรวดเร็ว และแจ้งเรื่องกลับให้ประชาชน และพี่น้องเกษตรกรรับทราบอย่างต่อเนื่อง ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการพี่น้องเกษตรกรและประชาชน ด้วยการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โปร่งใส เป็นธรรม และมีความสุข